ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับพี่ 094 757 0556 นะครับพี่ add Line เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ครับ พี่ครับ เมื่อวานนี้ไปเหมา พระบ้านนายพลมาครับพี่ ยังได้ของอยู่เหรอพี่นะ พระสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่นะแต่ดูชิ้นแรกก่อนเลยพี่ครับ นี่เป็นเหรียญเงินนะพี่ เหรียญเงินลงยาครับ นี่ครับพี่เหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับนี่หลวงปู่สุข ปลุกเสกนะครับพี่ สวยมากเลยครับเนี่ยครับ นี่ครับพี่ เหรียญนี้24 กว่านะครับ หลวงปู่สุขเสกครับ สุดยอดเลยพี่ นี่ครับ 2,500 บาทครับพี่เหรียญเงินครับพี่สวยจริง สวยจริงครับ แล้วก็ นี่ครับพี่ เลี่ยมเงินมาแล้ว หลวงพ่อปาน นี่เลี่ยมเงิน3ห่วงพี่ ขึ้นคอได้อย่างสวยเลยครับ2,900 บาทจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมเงินนะจ๊ะ 2,900 บาทสวยจริงครับ นี่เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวครับ จานเพียบเลยหลวงพ่อนก นี่ สุดยอดครับพี่ตัวนี้ 2,500ครับ เต็มเขี้ยวเลย 2,500สวยจริงครับ พวกปลายงากระเด็นครับ พอเดิมครับพี่ นี่ปลายงากระเด็นครับ ชัดเจนเลยพี่นี่จึ๊กเข้าไปนี่ฮะ นี่ปลายงากระเด็นครับ บางคนก็ห่วงเลยพี่นะ งากำจัดงากระเด็นพี่ เป็นหมื่นเป็นแสนเขาก็ไม่ขาย นะพี่ คนมีตังค์เขาก็ไม่ขาย สุดยอดครับ นี่เป็นปลายครับพี่ ปลายงากระเด็นครับ หลวงพ่อเดิม ขอ 2,200 บาท 2,200 บาทไปงานกระเด็นหาที่ไหนได้พี่ราคานี้ครับ นี่ พะล่วง โอ้โหสุดยอดเลยพี่ม่วงแป๊ดเลยดูหน้าตาครับ ใหญ่มามุมแตกนี่พี่ นี่ สุดยอดครับพี่ แล้วมีอยู่องค์เดียวด้วยครับ องค์นี้เป็นลพบุรีนะพี่นะ หลังลายผ้านะครับ เขาก่อนที่เอามาไลฟ์คือ หลังปืนพี่ อันนี้หลังลายผ้า โอ้โหพี่ ม่วงแป๊ดเลย สุดยอดจริงครับ พระล่วงลพบุรีครับอันนี้ครับ โอ้โหอย่างสวยเลยครับพี่ สนิมแดงลูกว่าครับ โอ้โหลพบุรีครับพี่ เลี่ยมเงินมาแล้วครับ สุดยอดจริง 3,900 บาทจ้ะพี่จ๋า สุดยอดครับ สุดยอดครับพี่ แล้วก็นี่ลพบุรีพี่ ปก นี่ ดูง่ายครับ ระเบิดนี่ชิ้นเงินนะครับพี่ นี่พี่ดูระเบิดแบบนี้เลยครับ พี่ดูครับนี่ชิ้นเงินดูง่ายสบายตาครับ เนื้อหาก็คนเล่นพระกูเป็นดูง่ายดู นะครับ นี่ครับพี่ พระปกเจ็ดพิมพ์ใหญ่ นี่ สุดยอด เนื้อชิ้นเงินครับ นี่ สุดยอดครับพี่ลพบุรีครับ ลพบุรีครับพี่โอ้โหจริงๆพี่ ชุดนี้นี่ลพบุรีนี่ครับ สุดยอดครับพี่ องค์ละ 2,900 บาท เขาขายกันเป็นแสนนะพี่ปกเจ็ดขายกันเป็นแสนนะพี่นะ สุดยอด สุดยอดจริงครับ สุดยอดจริงครับพี่ นี่ คดกระสิง ตาไฟครับ ผมได้มาใหม่ องค์นี้เก่ามาก โอ้โหนี่ถึงยุคเลยครับ นี่พี่ศิลปะหลวงพ่อหอม สุดยอด สุดยอดจริง โอ้โหนี่พี่เอ้ยนี่ อะไรจะสวยขนาดนี้ นี่ครับ แล้วก็วันนาไปดูดิ นี่วันนานี้ถึงยุคเลยครับโอ้โห นี่ครับไม่ใช่งาใหม่นะพี่งาเก่านะครับ นี่ครับสวยจริงครับ แกะมือด้วยพี่ เขาขายกันเป็นแสนแบบเนี้ย แต่ผมขอ 3,500 3,500พี่ งาอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้แล้ว โอ้โหสุดยอดจริงครับ สุดยอดจริงครับพี่ นี่ครับ พระกิ่งนี่พี่ไหม พระกิ่งพิมพ์แต่ง เปียกทองทิพย์นี่ ครบสูตรตำราครับ นี่ครับสังฆราชแพรนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพร นี่ครับ วัดสุทัศน์วรารามครับ สุดยอด สุดยอด 2,500 บาท 2,500 บาทครับพี่โอ้โหใจละลายครับ และนี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับพี่ ขี้เบ้า เดิมๆ เพิ่งได้มาใหม่ เมื่อก่อนนี้ได้มาองค์หนึ่งแบบนี้ครับ โอ้โหลูกค้ายังกันปิดเลยพี่ ตลับเงินก็เลี่ยมโบราณนะพี่นะ นี่ครับ ไปดูครับ นี่เลี่ยมโบราณมากเลยครับนี่สวย นี่ครับ โอ้โหอย่างสวยครับพี่ นี่ครับ สมัยนี้เลี่ยมไม่ได้นะพี่แบบนี้ครับ ไม่มีช่างเลี่ยมแล้วแบบนี้ครับพี่ นี่ยุคนานมากนะครับเนี่ย ดูครับ โอ้โหสวยจริงครับพี่ 2,500 บาท 2,500 บาทครับพี่ และหลวงพ่อปานครับ นี่ ดูครับแล้วองค์นี้หม้อเก่าด้วยไปดูเนื้อหาครับ ใครสายตรงพระปานก็จะดูเป็นครับ เนื้อต้องสักๆแบบนี้ไปดูครับ โอ้โหอันนี้สุดยอดแล้วพี่เอ้ย พระปานเนี่ยครับ เนื้อแบบนี้หืม นี่ครับ เลี่ยมโบราณนะพี่นะ สมัยนี้เลี่ยมไม่ได้แล้วนะพี่นะ ไปดูครับ นี่ เนื้อแบบหม้อเก่า นี่แหละพี่องค์นี้หม้อเก่า 2,500 บาทครับ สวยจริงครับพี่ นี่แพงหน่อยครับได้มาแพงมาก นี่รุ่นแรกครับพี่ รุ่นแรกครับ นี่รุ่นแรกนะพี่ ดูเชือกครับ ดูเชือกครับ ดูรักครับ นี่แรงหน่อยนะพี่นะไม่เหมือนกับ ดอก ก่อนๆที่ได้มานะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับพี่ นี่รุ่นแรกครับ นี่พี่วัดสะพานสูงครับ แน่นอนชัดเจนครับ ดอกนี้ 3,000 บาทจ้ะพี่ ขายกันเป็นแสนครับ ร้านนี้ราคานี้ใครเอาไปออกต่อก็มีกำไรการันตีให้ครับ มีกำไรแน่ คนละแบบที่เคยเอามาไลฟ์ 2,000 นะพี่นะคนละอย่างกันเลยนะครับ คนละเรื่องเลยนะครับพี่ นี่รุ่นแรกครับ โคตรมันเลย อันนี้พี่ โอ้โห ไปดูครับ ลาย คล้ายๆหลวงปู่ศุขนะ นี่คล้ายๆหลวงปู่ศุขนะพี่ แต่ความลึกความคมไม่ใช่นะครับ นี่ครับพี่ พี่ดูครับ สามกษัตริย์เห็นไหมพี่ นี่แหละครับตะกรุดพ่อเงินบางคลานจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ นี่ รักมันเลยพี่ สุดยอดครับ สุดยอดครับพี่ ขอ 3,000 บาทครับ ตะกรุดหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโคตรหายากเลยครับพี่ ขนลุกแล้วผมได้มาเนี่ยครับ โอ้โหนี่สุดยอดเลยพี่ตะกรุดพ่อเงิน จริงๆครับสุดยอดครับพี่ สุดยอดครับ ไปดูครับ โอ้โห สุดยอดพ่อเงินจ้า หลวงพ่อโสธรครับ เก่าถึงยุคเลยพี่ดูครับ สวยจริงครับ ขอ700ราคาเบาๆพี่700นี่ ปิดตาหัวจรวดครับหลวงพ่อทับวัดทอง เนื้อสำริดยังสวยเลยครับ ขอ700โอ้โหนี่พี่ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ หลักล่อนๆเลยพี่ ขอ700สวยจริงครับ สวยจริงพี่ เหรียญอุตโมครับโอ้พลังงานมาบาปั๊บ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 เลย นี่ครับตัวเจนี่ครับ พอท่านขายเหรียญหล่อนะ เล็กๆเล็กๆยังมี3เหรียญเนี่ยยกชุดเลย วันนี้ขอ1,000พี่3ชิ้นเนี่ย ขอ1,000อุตโมพ่อท่านขาย โอ้ปักน้ำรุ่นแรกครับ สวยครับ700นี่ พิมพ์นิยมจ้า เพราะเงิน สวย ขอ900ครับพร้อมตลับไปเลยพี่900โอ้โหนี่สิครับ จอบเล็กครับพี่ นิ้วกระดก นี่ เก่ายันกรอบอะครับ นี่ครับ ขอ900โอ้โหสวยจริงครับ นี่สายอยุธยาจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อจันทร์ หล่อโบราณนะจ๊ะ หลวงพ่อจันทร์นี่การเก็บข้าง โอ้โหสวยจริงครับ700มีเหรียญพ่ออีด้วยพี่ ห่วงเชื่อม นี่ไงพ่ออี700พี่ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนี่เก่าถึงยุคเลยครับ บูสุกเสกนะครับ เก่า เก่าจ้า700ก็พ่อฉุยพี่พ่อฉุย น่าใช้ครับเพชรบุรีครับ เหรียญห่วงเชื่อมครับ หลวงพ่อฉุยคงคาราม สุดยอด นี่ครับ700แล้วก็อันนี้ครับพี่โอ้โห นี่วัดพนมรอบครับพี่ พ่อขายพ่อเดิม นี่ครับ วัดพนมรอบ ยอดนิยม เหรียญสองอาจารย์จ้า โอ้กระโดดออกจากมือ นี่ครับ700โอ้สวยจริงครับพี่ และหลวงพ่อคงครับ พระชุดนี้น่าเก็บมากเลยพี่บ้านในพลครับเหรียญห่วงเชื่อมทั้งนั้นเลยพี่ หลวงพ่อคงบางกระพร้อมเนี่ยครับ ดูดิครับโอ้โห สวยทุกองค์เลยพี่700ครับโอ้โหใจละลายเลยครับพี่ EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับ พบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับพี่